สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ถึง สาม เหตุผลนะครับ ที่ผมยังเล่นสายพิษอยู่เนาะ โดยเหตุผลแรกก็คือ มันทำของง่าย ก็จะเห็นได้ว่าการทำของเนี่ย หรือว่าการอัพ Zodiac เองเนี่ย มันไม่ต้องเล่นท่ายากนะครับ มันแค่อัพเป็นส่วนของเป็น damage ธาตุนะครับ หรือเป็น damage คาถาเนาะ หรือว่าอาจจะเน้นเป็นในส่วนของความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมีแค่นี้ก็ทำให้สายพิษอะครับ มันค่อนข้างแรงแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นที่ต้องไปอัพคีเอ่อ มีการอัพแม่นยำ หรือไปอัพ damage คีอะไรต่างๆนะครับ ที่ ที่มันต้องอาจจะเปลือง point หรือเปลืองอะไรในการอัพเนาะ หรือว่าหาของช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่เล่ามาเนาะ มันก็เลยทำให้สายพิษเนี่ยมันใช้ของน้อย แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างแรงกว่าสายอื่นๆเนาะ อย่างที่สองนะครับ ก็คือเป็นระยะของ skill แล้วกันนะครับ บางสาย skill นะครับจำเป็นต้องมีการใช้ rune link อะครับ เอ่อ เหมือนกับเพิ่มระยะของ skill เนาะ เช่นอาจจะเป็นการหมุนบวกสายฟ้าเองนะครับ ที่ อาจจะต้องไปหมุนใกล้ๆนะครับ ถึงจะมีสายฟ้าชิ่งไปหาศัตรูเนาะ แต่ว่า ในส่วนของตัวดอกไม้ไฟพิษเองครับ ด้วยค่าพื้นฐานของมันอ่ะ การยิงดอกไม้ไฟมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้อง เอ่อ หมุนเข้าไปใกล้ๆศัตรูนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เอ่อ ไอ้เรื่องของระยะ skill อ่ะ โดยค่าพื้นฐานมันอยู่แล้วครับ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ คุ้ม แล้วก็มันไม่จำเป็นที่ต้องมี มีของเข้ามาเพิ่มเติม มันก็สามารถที่จะ เอ่อ เคลียร์มอนได้ไวนะครับ แล้วก็ยังฟาร์มได้ดีมากๆเนาะ โอเค ส่วน ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนที่สามเนาะ เป็นในส่วนของผมคิดว่ามันยังเป็น skill ที่โกงนะครับ ยังเป็น skill ที่โกง แล้วก็ยังเป็น skill ที่ โอ พี มากๆเนาะ ก็คือเรายิงไปหนึ่งทีเนี่ย เอ่อ มอนก็แทบตายแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมี damage ต่อเนื่องอีกประมาณ สามสี่ วินะครับ ซึ่งเรายิงก็คือเราหมุนไปหรือว่าเรายิงไปปุ๊บเนี่ยเราก็ปล่อยไปเลยนะครับ อ่า เพราะว่าอีก สามสี่ วิเดี๋ยวมันก็ตายเอง เพราะว่ามันยังมี damage ต่อเนื่องไปอีกเนาะ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันดีมากๆนะครับ อืม มันค่อนข้างโกงเลยทีเดียวครับ แล้วก็มันยังไม่ได้มีการเหมือนกับ nerf damage ลงนะครับ ยังไม่มีการเอ่อปรับลดลงเลยอ่ะ มันก็ยังเป็น skill ที่ทำ damage ได้รุนแรงอยู่ แล้วก็ใช้ของน้อยด้วย อ่า อันนี้คือเป็นข้อโกงของมันเนาะที่ผมคิดว่า มันยังคุ้มค่าที่จะเล่นอยู่นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น สาม เหตุผลนะครับ ที่ผมคิดว่า skill พิษเนี่ยยังเป็น skill ที่น่าเล่นอยู่นะครับ ก็หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ